นั่งคู่กับแฟนเขาอาจจะหายไป3 คนเลยด้วยซ้ำ ก็เลยหายไปหนึ่ง ดีนะเขาแล้วยังไม่
ครับ 21:45 นาที ก่อนหน้านี้นะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุทางน้ำนะครับบริเวณ จุด ที่เกิดเหตุเป็นกลางเจ้าพระยานะครับบริเวณท่าน้ำวัดบางกระเจ้านอกของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเป็นเรือหางยาวที่ ลำที่ถูกชนนะครับก็จะเห็นว่าสภาพของเรือเนี่ยมีร่องรอยแตกนะครับร่องรอยแตกอยู่บริเวณฝั่งซ้ายของเรือขออภัยเป็นฝั่งขวาของเรือนะครับ แล้วก็มีจุดตรงนี้ก็เป็นเครื่องเรือหางยาวที่จมหายไปและพร้อมกับคนขับนะครับแล้วก็ผู้โดยสารหญิงหนึ่งคน ถูกชนนะครับกลางเจ้าพระยาแล้วก็เนี่ยครับ มีเจ็ตสกีลำที่ชนก็คือเป็นกลุ่มเจ็ตสกีที่มาเจ็ตสกีลำที่ชนเป็นลำสีทองลำนี้นะครับ ผู้ขับขี่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับอยู่ บนท่าน้ำนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารเจ็ตสกีที่เป็นหญิงอีก2คนได้รับบาดเจ็บ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล อันนี้คือร่องรอยชนของ ลำที่ไปชนเรือหางยาวนะครับ
ก็ใครที่เข้าไปติดตามนะครับของนคร45นะฮะนายอดนคร45
ตอนนี้ที่ห่วงใยนะครับก็คือผู้โดยสารเรือหางยาวเป็นหญิง1คนแล้วก็คนขับเรือเป็นชายอีก1คน จมหายไป2ราย นะครับตอนนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังประสานทีมนักประดาน้ำให้ระดมมาในจุดเกิดเหตุ นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นกลางเจ้าพระยาด้วย โอ้โหนะครับกว้างมาก แล้วก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้นะครับ